ลงสนามข่าวเสาร์อาทิตย์กันต่อนะฮะอย่างที่บอกไปนะฮะปัญหาลิงล้นเมืองนะฮะอย่างที่เนี่ย
ค่ะ
อืม
ที่เพชรบุรีเขาบอกว่าเดือดร้อนหนักทีเดียวทั้งแย่งข้าวของบางขั้นถึงขั้นกัดคนเลยนะทำให้คนในพื้นที่เขาบอกว่าไม่ไหวจริงๆนะฮะจน
ค่ะ โอ้โฮ
ค่ะ
หญิงสาวคนนี้ถึงก็ต้องอัดคลิปโอ้ทำแบบนี้เลยนะฮะเอาดูภาพดูคลิปก่อนนะฮะที่เธอทำไว้ฮะ
ค่ะ
ผมรถมันติดครับแล้วลิงมันก็แย่งของผมไปครับ
โอ้โฮ
เดี๋ยวเสียหายเลยอะ ถ้าอย่างนี้ต้องทำยังไงอะคะพี่ต้องรับผิดชอบเองเหรอ
ผมต้องรับผิดชอบครับ
แย่มาก
โอ้
นี่เห็นไหมโอ้โ
โอ้
ข้าวของพัง
หดูดิ
โฮเละเทะเลยอะ
ขนาดนี้คือฝีมือลิงเหรอเนี่ย โอ้
ดูดิเสียหายหมดเลยฮะกล่องแบบนี้ฮะเนี่ยเป็นกล่องพัสดุที่ถูกลิงแกะแล้วก็กัดจนแบบโอ้โหหลุดลุ่ยไปหมดเลยอ่ะ
โหดแท้
อืมแบบนี้
พนักงานส่งของแจ้งว่ารถมันติดลิงก็เลยมากระโดดแย่งพัสดุบนรถก็เลยวิ่งตามเอากล่องพัสดุกลับคืนมาแต่ว่ามันสภาพเสียหายแบบนี้
ยังไง ค่ะ อืม
ทางพนักงานขนส่งเนี่ยต้องรับผิดชอบเองซึ่งของในกล่องหายไป1ชิ้นแล้วก็เสียหายอีก1ชิ้นแต่ว่าเจ้าของคลิปก็รับสินค้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้พนักงานรับผิดชอบนะเนื่องจากเข้าใจแล้วก็เห็นใจเนาะ
แบบนี้เรียกว่าเป็นลิงอันธพาลได้ไหมอะอันธพาลลิงอันธพาลครองเมือง
ดีนะ โอ้นั่นน่ะสิ
เดาคงเดาว่าในกล่องต้องมีอาหารแน่ๆเลยก็เลยมาแบบชิงไปอะไรอย่างงี้
โอ้โฮ
นี่แหละเป็
โถดูโอ้โห
โอ้โฮ
นคลิปที่หญิงสาวคนนี้เขาทำไว้ในช่องที่เขา บอกว่าเป็นช่องวีล็อกผจญภัยลิงลพบุรี
โอ้ยตายแล้ว
ก็คือเป็นช่องที่เกี่ยวข้องกับลิงโดยเฉพาะเลย
กับลิงอ่ะพูดง่ายๆเนี่ยเป็นคลิปที่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เธอทำไว้แบบนั้นนะฮะ
ค่ะ
รวบรวมคลิปเหตุการณ์ผลกระทบที่ได้รับจากลิงในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
อื้อฮือ
อย่างที่เห็นในคลิปเลย
เออ
น่า
เนี่ยก็คือ
เป็นไง แย่งของจากคนหรือข้าวของที่วางไว้หน้าบ้านกระโดดเกาะรถยนต์
โอ้โห
วิ่งไล่กันบนหลังคาเนี่ยเสียงดังไปหมดเลย
โอ้ยตายแล้วดู
เยอะขนาดนี้นี่คือครอ้งเมืองของจริงนะคะ
โอ
ครับ
เออก็คือคนย้ายหนีแล้วค่ะอยู่ไม่ไหวอ่ะเจอแบบเนี้ย
อืม
ครับนี่ถ้าย้อนไปดูคลิปที่เธอลงเอาไว้เนี่ยจะเห็นปัญหาเลยนะฮะว่าปัญหาเนี่ยมันมีทั้งเรื่องอะไรเรื่องความสกปรกที่คนเอาอาหารมาทิ้งให้ลิงร้านอาหารแถวนั้นอย่างที่ปุ๊กบอกอ่ะคือต้องปิดตัวย้ายไปที่อื่นเนื่องจากถูกลิงรบกวนอาคารบ้านเรือนก็สกปรกทรุดโทรมนะครับรวมถึงหวั่นอันตรายโดนแย่งของแล้วก็การยกพวกตีกันของลิงด้วยทีมข่าวสอบถามไปยังเจ้าของคลิปฮะเธอระบายถึงปัญหาที่เจอในแต่ละวันจากลิงแสมจนแทบจะไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทนมานานหลายปีแล้วนะฮะก็ต้องคอยระวังลิงที่มีอยู่ไปทั่ว
ค่ะ
ทุกวันนี้เจอพฤติกรรมรบกวนจากลิงเนี่ยสารพัดเลยทั้งแย่งข้าวแย่งของไล่กัด ทั้งทิ้งเศษอาหารเกลื่อนวิ่งไล่กันบนหลังคาแถมมีคนลักลอบให้อาหารลิงแถวชุมชนอีกด้วย
อืม
ลิงมันก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเนี่ยฮะ ที่ถ่ายคลิปลงไปเนี่ยเพื่อสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นอยากจะให้คนรู้ว่ามันเดือดร้อนมากแค่ไหนนะฮะใครที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ยคงจะไม่รู้ถึงปัญหามีบางคนที่รักลิงก็มองเธอมองว่าเป็นคนใจร้าย
อืม
แต่อยากให้มองว่าการที่ต้องมาเจอพฤติกรรมรบกวนแบบนี้ทุกวันมันเป็นยังไงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นการแก้กฎหมายหรือว่าย้ายลิงออกไปอยู่ที่อื่นซะนะฮะ
อืม
จำนวนมีเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วช่วงประมาณสักประมาณ3-4 ปีมาเนี้ยค่ะ ช่วงปัจจุบันเนี้ยก็คือมันลงมาเดินข้างล่าง แล้วก็ มีกัดนักท่องเที่ยว แล้วก็เดือดร้อนคือมันแบบเดือดร้อนมากๆ จนมันสะสมมันเป็นแบบใครพูดเรื่องลิงก็คือใครบอกน่ารักก็คือแบบมันคับแค้นอะมันแบบ มันโดนกระทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่หนูใช้ชื่อช่องว่าผจญภัยอะมันแบบผจญภัยนึกว่าวันนี้มันจะ คือเขาปล่อยแบบอิสระ แล้วเราต้องระวังตัวเองจากภัยจากสัตว์ข้างนอกอะ
เป็นเจ้าของช่องวีล็อกผจญภัยลิง
อืม
อืม
ลพบุรี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เธอก็เจอปัญหาหนักๆก็คือทั้งที่ลพบุรีด้วยแล้วก็ ที่เธออยู่ที่เพชรบุรี
เพชรบุรีก็เป็นเหมือนกันเออ
อืมก็คือเมืองลิงทั้งคู่เลยทั้งที่ลพบุรีและเพชรบุรี
เรื่องของ ทั้งคู่เลย ที่เพชรบุรีเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเตรียมเสนอถอดลิงแสมออกจากสัตว์คุ้มครองหลังจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลกระทบกับชาวบ้านนี่จนเจ้าหน้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยลงพื้นที่สำรวจเกาะเหลือมในตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็อยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณ3 กิโลเมตรไม่มีชาวบ้านอาศัยอยู่นะฮะเพื่อใช้เป็นสถานที่รองรับแก้ไขปัญหาลิงล้นเมืองเพราะว่าเป็นเกาะที่อยู่ไกลลิงเนี่ยไม่สามารถจะสร้างความเดือดร้อนได้เดี๋ยวต้องดูนะว่าไอแนวทางที่จะแก้ปัญหาแบบเนี้ยคือย้ายที่ให้เขาไปอยู่แบบเนี้ย
อืมย้ายได้ไหม อืม
จะทำได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ